ใครอยากกด game pass ไปเติมได้ที่ Crystal Shop เลย ถูกและปลอดภัยเด้ออ้าย
โอเค สวัสดีทุกคนครับ กลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาสุ่มผลแข่งกับแฟนนะฮะ โดยที่การจะสุ่มผลในวันนี้นะครับ ถ้าจะสุ่มธรรมดาเนี่ยมันจะสั้นเกินไปนะมาถึงคลิปเนี่ย เพราะงั้นผมเลยไปขอสูตรคนดูมาในชุมชนนะครับ ใครมาคอมเมนต์หลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้นะ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้สุ่มกันทั้งหมดกี่ผลนะครับ แต่น่าจะได้ประมาณ 10 ผลขึ้นไปแหละเธอพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ใครแพงสุดชนะ เอาง่ายๆใครแพงสุดชนะ ส่วนใครที่ถูกที่สุดก็เป็นเกย์
<laughs>
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ผมด้วยสักคนละไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ซึ่งผมได้ทำการเตรียม ID มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา ID หลักเนี่ยสุ่มก่อนนะ ตอนนี้มีคอมเมนต์นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามาทั้งหมดประมาณ 30 กว่าคอมเมนต์นะ31 คอมเมนต์นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่ามีสูตรไหนที่มันน่าใช้บ้างจริงๆก็เลือกมาตั้งแต่อันล่างเลยก็ได้นะ เดี๋ยวให้เธอก่อนละกัน เกใส่คนสุ่มได้ผลมังกือ เกใส่คนสุ่มคือยังไงวะเธอ ไอตัวนี้คือคนสุ่มเนี่ยเธอลองเกใส่มันหน่อยดิ อ่ะลองสุ่มดิ สุ่มแล้วอย่าเพิ่งบอกกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูสูตรอันที่2ก่อน สูตรที่2บอกว่าเล่นหมากรุกแล้วสุ่มนะฮะ หมากรุกคืออะไรวะ อย่าบอกนะว่าหมากรุกคือไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างใต้ map เนี่ย คนดูบอกให้เล่นหมากรุกแล้วสุ่มเล่นไงอะคลิกเพื่อเป็นการขยับชิ้นส่วนนะ เหมือนว่าต้องเล่นหมากรุก โอเคผมนั่งละ เมื่อกี้เขาไปเล่นมาละไม่เป็นไรเธอ
อ้าว
ขึ้นมาไอ้น้องเดี๋ยวพี่สุ่มโชว์ โอเค มาดูว่า2ผลแรกจะได้ผลอะไรนะฮะ เขาสุ่มแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยมีลุ้นมีลุ้น <laughs> ไหนเธอเดินออกมาดิ อ่ะนับ1 ถึง 3เราโชว์พร้อมกันโอเคปะ1 2 3ปึ๊บ อ่ะ ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะมันคือผลอะไรอ่ะ
ผลเดิมคือผลประตูราคาประมาณ 1,900,000แต่ผลเขาผลทรายประมาณ 400,000อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยเธอเดินเข้ามานี่ก่อนมาเช็คราคาก่อนเอาเป็นว่านั่งเก้าอี้เฉยๆพอนั่งเก้าอี้มาผลทรายอยู่ที่ 420,000นะฮะส่วนผลประตูน่าจะประมาณ 1,900,000นั่นแหละประมาณนั้นนะครับทิ้งไว้ก่อนเธอทิ้งไว้ก่อนออกมาข้างนอก
อ้าว มันจะไม่หายเหรอ
มันไม่หายถ้าไม่มีคนเก็บแยกกองไว้ดีกว่าเธอมาดูกันว่าใครจะได้ผลดีกว่ากันโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยน ID มานะฮะแล้วก็มาสุ่มแข่งกันต่อไปนะว่าใครจะได้ผลที่ดีกว่าเปิดมาอันแรกผมก็ค่อนข้างเกลือเลยนะครับมาถึง ID ที่2นะฮะของแต่ละคนนั่นเองอุ้ยผลคิซึเน่ว่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสูตรอะไรบ้างสูตรต่อไปก็คือให้ออกแบบเข้าใหม่แล้วสุ่มโอ้อย่าเลยครับน้องพวกพี่ค่อนข้างที่จะเน็ตดีเลยพิมพ์ใส่ตัวสุ่มผลว่าไม่บอกเธอเอาก่อนเลยอะเดินเข้าไปพิมพ์ใส่มันว่าไม่บอกสุ่มเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดนะ <laughs> เฮ้ยมีแถมด้วยอย่างเงี้ยได้ผลดีมากแน่ๆเลยส่วนของผมก็คือต้องใส่หน้าหล่อแล้วต่อคนในเซิร์ฟแล้วสุ่มโอ้ขี้ข้านนะขี้ข้านเข้าเซิร์ฟหลักคำ3รอบแล้วสุ่มคืออะไรวะพิมพ์ว่าขอผลเกลือกว่าจะหลวดมีด้วยว่าผลเกลือกว่าจะหลวดเอาได้ลองสุ่มดูนะครับว่าจะได้ผลอะไร โอ้โอเคได้เกลือกว่าจะหลวด <laughs> ได้สมใจอยากนับถึง3 1 2 3เปิดปุ๊บได้ผลสปริงเดี๋ยวนะเธอได้ผลอะไรไหนโชว์มาโชว์ใหม่ <laughs> ผลสปริงแพงกว่าผลช็อปนะในรอบนี้ผมชนะไอ้น้องทิ้งเลย
อะไรเขาต่อให้เฉย
ใช่เหรอโอเคเธอกองไว้กองของเธออะกองไว้เลยดูของเขาดิมันเด้งได้ด้วยเห็นปะลองเรียงแบบสถาปนิกดิ
อ้าว โอ้
<laughs> ลองเรียงแบบสถาปนิกดิเธอดูนี่
ย
ทำได้เปล่า นี่ทำได้เปล่า <laughs> ทำได้เปล่าน้องเดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์
<laughs>
นี่ดูนะดูนะดูนะ เฮ้ยเธอ <laughs> มาครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ID กันดีกว่านะฮะโอเคครับมาต่อกันใน ID ที่3นะครับรวมเลยก็คือ6 ID นั่นเองเฮ้ยวันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงว่ะมีผลคิสโนะทุกอันเลยเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยนะฮะมาดูกันว่าวันนี้จะมีสูตรอะไรบ้างไม่ใช่วันนี้ดิในรอบนี้จะเป็นสูตรอะไรบ้างสูตรของเธอก็คือพิมพ์ไปว่าข้าไม่เป็นเกย์แล้วก็กระทืบใครก็ได้แล้วก็สุ่มเชื่อผมได้ของดีเธอพิมพ์ว่าข้าไม่เป็นเกย์แล้วก็กระทืบใครก็ได้เดี๋ยวเข้ามานะแป๊บนึงเขาไปดูก่อนเมื่อกี้เหมือนมีใครเรียก
เนาะ หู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 หาแม่เขาตีเธอไม่เข้าเธอเล่นโปร
เธอตีไม่โดน
นี่ไงนี่ไง
ตีเฮ้ยทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยวะเอาไปว่าผลเธอไม่มี
<laughs>
damage นี่เธอใช้ดาบใช้หมัดต่อยเขาเร็วดาบตีโอ้ยเขามาว่ะเขา combo ผมครับทุกคนช่วยด้วย ผมโดน combo ทำไงอ่ะเอาเรียบร้อยไปสุ่มดิสุ่มแล้วก็เหมือนเดิมรอก่อนโอเคฮะแล้วก็สูตรของผมนะครับก็คือ1พิมพ์ว่าถ้าไม่ได้ผลดีจะตอกนะจ๊ะแล้วก็2คือกระโดด3รอบถ้าไม่ได้ผลดีจะโดนตอกนะจ๊ะแล้วก็ผมกระโดดอีก3ครั้ง
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็สุ่มนะฮะเป็นสูตรที่แปลกประหลาดดีนะไอ้พวกนี้ก็สรรหาคิดมาเหลือเกินโอ้โหแล้วสุดยอดมากเลยให้ทำหลายอย่างแต่ผลที่ได้มาโคตรดีพร้อมไหมนับ1ถึง3นะ1 2 3 เฮ้ยโอ้โหแพ้อีกแล้ว
อืม
<laughs> อะไรวะโอเคเธอดูนี่สถาปนิกทำได้เปล่า
ทำไปเถอะนี่ของเขาเน้น
เอ้ยสถาปนุก <laughs> เดี๋ยวเขาทำให้ดูเดี๋ยวโชว์ดูไว้ดูไว้ดูไว้
<laughs> โอ้
เอ้ยก็เก่ง นี่ <laughs> ทำได้เปล่า <laughs> สถาปนุกนะครับเราเปลี่ยน ID นะฮะโอเคครับมาถึง ID ที่4นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเธอเลือกต่อเขาก่อนเดี๋ยวเธอต้องต่อคนสุ่มโอเคมา
เธอตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีสูตรใหม่มาอันดับแรกกระโดดทั้งหมด7ครั้งเธอกระโดด7ครั้งกระโดดเฉยๆเนี่ยกระโดด1 2 3 4 5 6 7แล้วถ้าไม่ได้ของดีแล้วก็นะ
ถาม
<laughs> ต่อไปก็ใช้ skill อะไรก็ได้7 skill โอ้มันเสียเวลาน้องข้ามเลยแล้วกันพิมพ์ไปว่า ผลดีพี่เป็นเกย์คืออะไรอ่ะ <laughs> เป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยเด้าคนสุ่ม7ทีเขาว่ามันต้องเป็นเกย์จริงๆแน่เลยเว้ยคนพิมพ์เนี่ยโอเคแล้วเธอกดสุ่มเลยเดี๋ยวแป๊บนึงระหว่างเธอกำลังสุ่มเดี๋ยวเข้ามาขอไปตีโรงงานก่อน
โอ้ หก เจ็ด ขอตีด้วยได้ไหม
ตีด้วยได้เดี๋ยว airline ก่อนก็ได้เดี๋ยวเธอตายเฮ้ยมาแล้ว ที่โรงงานก็จะได้ผลปีศาจเหมือนกันนะ ใครที่ทำ damage เยอะสุดก็จะได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผลคิสเนสที่มี damage บ้างปะเนี่ยเขาต้องได้ โอเคอุ้ยได้เป็นผลไฟนะฮะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้เฉยๆก่อนส่วนสูตรของผมนะครับ1เปิดฮาคิสังเกตวิ่งวนผู้สุ่ม10ครั้งยืนตรงหลังคนสุ่มแล้วก็กดสุ่มเปิดฮาคิสังเกตวนคนสุ่มทั้งหมด10ครั้งวนมั่วเลยแล้วกันไม่รู้ครบหรือยังฮะเอาแถมให้
เก้าสิบครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอเคแล้วก็ยืนด้านหลังนะฮะแล้วผมก็กดสุ่มได้ผลอะไรเอ่ยโอ้ย1 2 3เปิดโอ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
ทำไม <laughs> เหมือนเดิมเลยว่าเธอเขาได้ผลนี้อีกแล้วโอ้ยังเกลือ
มันจะไม่เข้าตัวเขาเหรออันเก่าอ่ะ
ไม่เข้าเธอโยนทิ้งไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมได้ผลนี้มาเป็นของเขาเรียกว่าได้มาเป็นของแถมนะเพราะว่าผมตีได้นั่นเองนะผมจะรวมไปโอเคปะเดี๋ยวเราเนี่ยไป ID ต่อไปเลยครับมาถึง ID ที่5กันแล้วนะครับรวมกันทั้ง2คนก็คือ10 ID นั่นเองแต่ละคนก็ได้ผลที่ค่อนข้างที่จะกากเลยนะในวันนี้ไม่มีใครได้ผลดีๆเลยโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะสูตรอันนี้เดี๋ยวผมเริ่มก่อนละกันเพราะว่ามันยาวนะครับอันดับแรกเลยฮะเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเก็บกล่องในคาเฟ่3กล่องโอเค1กล่องแล้วก็2กล่องแล้วก็3กล่องเปลี่ยนเป็นดาบเรนโงคุแล้วทีนี้ให้กด skill ค้างไว้ skill 2ครั้งไม่มี skill น้องเอา skill อื่นไปก่อน <laughs> เอา skill อื่นไปก่อนแล้วก็เปิดฮาคิ3ครั้ง นี่2แล้วก็3เอาฮาคิดำด้วยเอาเปิดไม่ได้นะฮะโทษทีทำไม่ได้ จากนั้นให้เราใช้ skill แรกใส่คนสุ่มเอาทุกอย่างเลยอ่ะไม่มี skill อ่ะโทษทีเดี๋ยวผมจะใช้ skill อันนี้แล้วกัน แล้วก็กดสุ่มเร็วๆจะได้ผลดี 70% ถ้าไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะบล็อกไม่ได้บล็อกโอเคลองสุ่มแบบเร็วๆครับ
หลับ
โอเคบล็อก <laughs> โอเคมาถึงสูตรของแฟนผมแล้วนะฮะมันเป็นสูตรที่แบบแหมค่อนข้างที่จะแบบคนดูบอกว่าอ้ายต้องบอกรักแฟนรักสุ่มผลอะ
ค่ะ
จะพูดว่าคนรักเธอดาวก็พอ
รักเธอนะ
<laughs> จะรู้ได้ไงอะ
รักเธอนะ
<laughs> โอเคเราจะสุ่มเลยค่อยๆเดินมาน้องไม่ต้องเขินน้องไม่ต้องเขินทุกคนรู้หมดแล้วพร้อมแล้วก็รอเปิดนะฮะ1 2 3เฮ้ยเธอโอ้ไอสูตรคนรักแฟนนี่มันได้ของดีจริงๆเลยอ่ะและไอสูตรที่มันบอกให้ทำนู่นทำนี่ได้ผลดี 70% นี่นะไปเดี๋ยวเราเปลี่ยน ID กันโอเคครับมาถึง ID ที่6นะฮะแล้วก็มาอยู่กับสูตรที่เท่าไรไม่รู้เหมือนกันลืมไปละสูตรนะครับเด็กน้อยบอกมาว่าให้พิมพ์ว่าขอผลดีๆหน่อยครับลุงพิมพ์เธอขอผลดีๆหน่อยครับลุงเดินวนรอบคนสุ่มทั้งหมด3รอบ3รอบ3รอบ1เอาน้อง2อีกรอบนึง3โอเคแล้วก็กดสุ่มเลยรอดูนะครับว่าจะได้ผลอะไรเดี๋ยวเขาจะใช้สูตรของเขาบ้างเปลี่ยนเป็นผลที่ตื่นแล้วก็กดสุ่มเลยไม่รับประกันเพราะผมไม่เคยลองครับอ้าวอันนี้มันเป็นผลตื่นอยู่แล้วนะนี่มันคือผล dark ตื่นนะครับตื่นทุก skill ด้วยนะฮะถ้าหลับคือมันจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้นะมันจะนอน โอเคแล้วผมก็จะสุ่มเลยนะครับมาดูว่าจะได้ผลอะไร ชึบเฮ้ยน้องขอบคุณมาก1 2 3
<laughs>
ฮ่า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 อุ้ยแล้วเธอผลดีเยอะเขาอีก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอะไรล่ะซ้ำสองอันแล้วเนี่ยโอ้โหสภาพ
เอ้ยแต่เขาได้ผลแถมมาหนึ่งอันไงเพราะว่าตีโรงงานได้วะแล้วเธอทำอย่างนี้ได้ปะเนี่ยเธอดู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 ทำได้ป่ะสาบวันนี้ก็ทำได้ป่ะ
เธอนะ <laughs>
เดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์คนจริงอ่ะเขาทำได้ไว้เธอ คนปลอมจะทำไม่ได้หรือวะ <laughs> นี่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 เห็นไหม เฮ้ยล้ม
อ่านี่ไงนี่ไงบาปกรรมมันมีจริง
ระวังนะเธอฟ้ามีตา ระวังนะเธอฟ้ามีตาเนาะ
เอาเธอทำไมอ่ะ
นี่ไงฟ้ามีตาเขาบอกแล้ว
ทำไมมันอ่อนแอจังเลยอ่ะ <laughs>
โอเคไปเดี๋ยวเราเปลี่ยน ID นะฮะเอาล้มหมดแล้วซึ่งเขาไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมามันบอกว่าผมเอาเก้าอี้ป้าข้างบ้านมาป้าข้างบ้านชื่อเกและผมก็ยังไม่รู้พี่เอาภาพเก้าอี้มาลงทำไมอะไรวะแล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอเคมาเข้าสูตรจริงๆนะครับสูตรแรกคือต่อคนสุ่ม10รอบไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันแค้นอะไรคนสุ่มหรอทำไมมันให้เราต่อคนสุ่มไม่พักเลยว่าเธอล่อมาสัก10รอบดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ดูท่าน่าจะสนุกเขาแหละ จัดไปเกิน10แล้วอ่ะแล้วอุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวของผมนะครับพิมพ์ว่าไอ้ขอผลเกลือเกลือเค็มๆหน่อยโอ้ยไอ้มุกนี้มาทีไรแม่งได้เกลือสมใจอยากทุกทีเลย2ใช้ skill 1ดับทูชิตะมีเปล่าวะจะมีแหละนะครับ3ก็คือสุ่มเลยโอเคมาอันดับแรกครับผมจะพิมพ์ก่อนนะแล้วก็ใช้ skill 1ทูชิตะ โอเคแล้วก็สุ่มถ้าไม่ได้ผลดีแล้วก็บล็อกเฮ้ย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 มานะมานะโอเคเราจะเปิดแล้วนะครับเป็น ID สุดท้ายใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด 1 2 3 เดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่าเราจะได้ผลดีๆอะไรบ้างนะครับเธอเก็บเข้าตัวมาให้หมดเลยแล้วเขาก็จะมานั่งนับทีหลังนี่คือผลทั้งหมดที่ผมได้มานะครับจะมีสปริงทั้งหมด2อัน
ขนาดไหนกันเชียว
sprint 2อันแล้วก็ทราย1อันแสง1อันแล้วก็แมกมา1อันซึ่งผลไฟนี้เป็นผลที่แถมมานะครับเป็นผลที่ผมตีได้นะผมก็เลยจะเอามาเสริมของผมด้วยเนื่องจากว่าใครเร็วใครได้อันนี้หมดแล้วหรอยังไม่หมดนะเขาจำได้ว่าเธอมีแมกมาอีกแมกมู
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละผลเนี่ยรวมกันแล้วเท่าไหร่นะฮะจริงๆผมอยากจะรวมเป็นแบบเบรีนะแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะสำหรับเบรีผมก็เลยจะรวมด้วย Robux แทนนะครับเพราะเราสามารถดูได้เลยผลแรกของเธอเป็นผลประตูราคาอยู่ที่ 2,000 Robux อันนี้ก็ผลแยกส่วนอันละ100 Robux 2อันก็กลายเป็น 200 แล้วก็ตรงนี้ครับคือผลควันนะครับผลควันอยู่ในมูลค่า250 Robux นะครับรวมกัน2ผลเท่ากับ500แล้วก็แมกมานะครับมีมูลค่าอยู่ที่ 1,300 Robux สปริงอยู่ที่ราคา180 Robux อุ้ยทำไมแพงจังวะโอเคมาดูผมบ้างนะครับผลแมกมา 1,300 นะฮะผลแสง 1,100 ผลทรายนะฮะ850 ผลสปริง2อันนะครับรวมกันเท่าไรไม่รู้แต่ว่า182อันนะฮะแล้วก็เป็นผล sprint นะครับผลใบพัด75 Robux รวมกัน2อันเท่าไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะรวมทั้งหมดนี้ถ้าไม่นับผลไฟนะครับผมได้ทั้งหมด 3,760 นะถ้าบวกผลไฟเข้าไปด้วยเท่ากับ550 Robux ผมได้ 4,310 เธอได้เท่าไหร่
4,180
ไอ้น้องเป็นเกย์ <laughs> เอาละครับตอนนี้พวกผมก็กลับมาใน ID หลักของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเธอตามเข้ามานี่เดินออกมาไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะพามาดูอะไรเฮ้ยตัวเขาเป็นโคตรเท่เลยอ่ะไม่มีใครเท่ขนาดนี้แล้วเธอดูด้านหน้านั้นเห็นปะ
อืม
เขาเรียกว่าสถาปนิกไอ้น้องแต่มันเบี้ยวนิดนึงก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้แฟนผมกินผลนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกผลเลยผลแรกผลสปรินไหนกินเก็บแล้วก็กินเลย กินมี skill ก็ใช้ skill โชว์นะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้หรอก
อืม น้ำน้
เฮ้ยมี skill ด้วยว่ะผลที่2นะครับเป็นผลสปรินเหมือนเดิมอันนี้ถ้าเธอจะไม่มีเธอเก็บไปเลยเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นผลซ้ำไม่ต้องกินซ้ำก็ได้โอเคแล้วก็อันนี้เป็นผล chop นะครับเป็นผลแยกส่วนกินเข้าไปรสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มี skill ก็ใช้โชว์หน่อยหรือไม่มีเฮ้ยเขามีด้วยว่ะ
ำมีอีก skill หนึ่งอ่ะ
ผลที่2เป็นผล chop เหมือนกันนะครับเก็บใส่กระเป๋าไว้โอเคครับผล่ที่3นะฮะไม่ใช่ผลที่3ดิผลที่3นั่นแหละเป็นผลสปริงนะฮะโอ้ยังมีอีก2อันไว้เนาะ
<laughs> ใช
<laughs> นี่เป็นผลสปริงไหนใช้ skill ดิ เอ้ยเป็นอย่างนี้ครับ skill ครับเป็นสปริงแล้วก็เก็บไว้ผลต่อมาครับผลควันนะฮะ อันนี้กิน skill จะเป็นอย่างนี้ครับผม อันนี้เก็บได้ปะถ้าเก็บไม่ได้ก็กินเข้าไปอันนี้ครับผลลาซานญ่าฮะไม่ใช่หรอกอันนี้ผลทรายนะผลทราย skill ยังไม่ตื่นที่ผลนี้ตื่นได้นะจะมี skill ตื่นด้วยน่าจะเป็นทรายนี่ปะนี่ไง เฮ้ยเท่เท่เท่
เฮ้ย
ผลต่อมาครับผลไฟยิงเลย ยิงไฟ ถ้าตื่นจะเท่กว่านี้แล้วผลต่อมาครับผลแสงอันนี้คือผลนี้เธอใช้บ่อยละน่าจะรู้ skill ละน่าจะมีทุก skill เลยแหละ
กินดาว
เธอเคยใช้แล้วผลเนี่ยจริงๆผลนี้สามารถตื่นได้เหมือนกันโอเคแล้วก็ผลแมกมานะครับผมไหนมี skill เปล่าหรือว่ามีแค่มือใหญ่ <laughs> พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ผลสุดท้ายครับผลประตูนะฮะหรือว่า
ตบยุงเลยอ่ะ
portal ผลมิตินั่นแหละผลนี้ค่อนข้างแพงนะเธอเลือกว่าจะกินหรือจะเก็บกินเข้าไป <laughs> ไม่ให้เลือกหรอก
เก็บ
จะเก็บจริงหรือเปล่าต้องใช้
<laughs>
mastery 300นะถึงจะใช้ skill ได้ครบ ก็ประมาณนั้นแหละมันสามารถเอาไว้แบบเปิดประตูไปนู่นไปนี่ได้จริงๆเธอคลิกหน้าจอได้นะ คลิกหน้าจอที่สูงอ่ะมันจะทำให้เธอดีดตัวขึ้นไป นั่นแหละโอเคขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายจ้า